สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะ มา ตกนะ เกมมันบั๊กค่ะ เมื่อกี้นี้เกมมันบั๊ก เฮ้ย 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 ทำไมแบบนั้นตัวฉัน เฮ้ย ทำไมตัวฉันมันล่องหน ล่องหนอ่ะ ขึ้นมาแล้ว ตอนแรกตัวฉันมันล่องหนค่ะทุกคน เพราะไม่รู้เป็นเพราะอะไร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย เกือบ ปิ้ว โอเค เรายังไม่ไปหาด่านคุณชิโนบุนะ ทุกคนอาจจะไม่เคยเล่นแบบนี้ก็ได้ มันมีทุกเครื่อง มันมีแบบนี้ทุกเครื่องแหละ มันมี อาจจะมีทุกเครื่องก็ได้ หรือไม่มีไม่รู้ แต่นี้ถ้าเล่นโปรมันจะไม่ได้นะคะ อันนี้ถ้าเล่นโปรมันต้องเสียเงิน เสียตังค์ เสียตังค์นะ ถ้าเล่นธรรมดามันไม่เสียตังค์หรอกค่ะ ถ้าทุกคนอยากเห็นเราไปถึงเส้นชัย ทุกคนต้องดูเราให้จบคลิปนี้ นี่เราจะถ่ายให้ทุกคน มันต้องเป็นสีฟ้า อุ้ย มันไม่ใช่สีเหลืองนะ อย่าทำตามแบบ มันต้องเป็นสีแดงก่อน ค่อยไปสีเหลือง สีฟ้าก่อน แล้วก็สีแทน สีเหลืองนะ นี่ไม่ใช่อัดคลิปธรรมดานะ ไม่ใช่อัดคลิปปลอมๆนะ อัดคลิปจริงค่ะ ทุกคนอาจจะรู้เรื่องก็ได้ ว่า Roblox มันมีจริง และผีที่ทุกคนกลัวกันนะคะ มันก็มีจริงค่ะทุกคน ทุกคน เราก็ใกล้ถึงเส้นชัยกันแล้วนะ แบบนี้มันจะ นี่เรามาถึงด่านแล้วนะ เราก็คือเพื่อนของ ทุกคนน่ะ เป็นคนไทยหมดเลย และ บางที ทุกคนน่ะ ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร และสัตว์เลี้ยงทุกคนฉันก็ไม่รู้ ชื่อว่า โมฟี่นะ ควายตัวนี้ชื่อโมฟี่นะ ทุกคนจะไม่รู้ตัวนี้นะ ว่าโมฟี่สามารถทำอะไรได้มั่ง ว่า ทุกคนนะต้องดูพี่เล่นอย่างเดียว ลืมเซฟว่ะ นี่ ใกล้ถึงแล้วนะ ถึงแล้วจ้า ตกอ่ะ พี่ตกอ่ะ พี่ตกนะ อย่ามาล้อเลียนพี่หรอก ไม่ต้องมาล้อเลียนพี่เลย ดูหน้าตาพี่สิ นี่ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วค่ะ